ข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน กรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศแจ้งข่าวพายุหมุนเขตร้อนบริเวณทะเลจีนใต้มาเรียนให้ท่านทราบครับ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชัน กำลังเคลื่อนตัวสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเป็นพายุโซนร้อนโนอึล ในระยะต่อไป โดยในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กันยายนนี้นะครับก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางผ่านประเทศลาวแล้วก็เข้าสู่ภาคอีสานของไทย ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนนะครับมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เกิดขึ้นในบริเวณ ภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกทุกจังหวัดเลยนะครับ ภาคกลางก็ได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา ลพบุรีและสระบุรี รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับส่วนภาคใต้ก็ได้แก่ ระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยอ่าวไทยนะครับคลื่นสูง2เมตรอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตร ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิด น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก สำหรับชาวเรือนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประกอบการตัดสินใจในแต่ละพื้นที่นะครับสอบถามได้ที่สายด่วนนะครับ1182 เว็บไซต์ tmd.go.th แอปพลิเคชัน Thai Weather เพจ Facebook YouTube Channel และสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ
พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน